คนที่จองไว้แล้วนะคะ คนที่จองไว้แล้วกะยืนยันข้อมูลกลับมาเด้อค่ะ ยืนยันข้อมูลกลับ สวัสดีค่ะ ปล่อยอีกสักคลิปนะคะ พี่น้องคะ สำหรับศรีสำโรง1นะคะ สร้างความมั่นใจนะคะสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องคุณผู้ชมทั่วประเทศนะคะ ในลักษณะในเรื่องของพันธุ์อ้อยนะคะ พี่น้องขา บอกแล้วว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะ พี่น้องขาใกล้สิเบิดแล้วนะคะ เพราะว่าเฮากับมีหน่อยนะคะ พี่น้องขา อ้อย1กอนะคะ ขายได้จากบาทนะคะ พี่น้อง กะ มีคำตอบให้พี่น้องอยู่นะคะ มีคำตอบให้พี่น้องอยู่ เขาสามารถนับ ขอนะคะ สามารถนับขอ สามารถนับป้อง สามารถ คำนวณออกมาได้เลยนะคะ ว่าอ้อย1กอ เขาขายได้จากบาทนะคะ พี่น้องคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะคะสำหรับคนที่เอาไป สร้างรายได้ต่อไปนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องสามารถคำนวณได้เบิดนะคะ ว่าพี่น้อง ซีให้อ้อย1กอค่ะเฮ็ดเงินให้พี่น้องได้จากบาทนะคะ พี่น้องคำนวณได้เลย ขึ้นอยู่ที่เฮานะคะ รูปแบบของเฮาวิธีการของเฮานะคะ ว่าเฮาสิขายในลักษณะใดในอ้อยที่เฮาดูแลมา6เดือน อ้อยที่เฮาดูแลมา8เดือน อ้อยที่เฮาดูแลมาเกือบปีนะคะ พี่น้องคะซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านแล้งผ่านอุปสรรคมากมายบ่ว่าสิเป็น ฝนนะคะ ซึ่งตกถ้าตกก็ตกแบบว่า บ่ลืมหูลืมตาคือตกแบบว่าตกเยอะมากนะคะ พี่น้องก็มีผลต่ออ้อยแล้งก็แล้งแบบว่าแล้งสุดๆก็มีผลต่ออ้อยนะคะ พี่น้อง แล้วก็ กว่าเฮาสิได้ขายนะคะมันใช้เวลาโดนเติบนะคะ เพราะว่าอ้อยเฮาเฮ็ดแบบ ประณีตเนาะค่ะเฮาเฮ็ดแบบประณีตก็คือเฮาบ่ได้แบบว่าปลูกทิ้งปลูกขว้างเหมือนอ้อยโรงงานนะคะ ขนาดเฮาว่าเฮาดูแลอ้อยเฮาก็ยังมีปัญหานะคะ พี่น้องคะตอนนี้ คุณผู้ชายนะคะกะกำลังนั่งตัดพันธุ์ให้พี่น้องอยู่นะคะ เนี่ยค่ะศรีสำโรง1นะคะ พี่น้องศรีสำโรง1ปลูกที่ Rainumchok ชัยภูมินะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เรากำลังตัดพันธุ์นะคะ ตัดพันธุ์ส่งให้พี่น้อง พี่น้องเบิ้งในส่วนที่เราคัดออก นี่คือส่วนที่คัดออกนะคะ พี่น้องถามว่ามันดีบ่มันดีนะคะ แต่ มันบ่โดนใจคนตัด บ่แม่นว่าอ้อยบ่ดีเด้อค่ะ แต่มันบ่โดนใจคนตัดก็คือ เวลาส่งของให้พี่น้องคุณผู้ชมอะค่ะ ก็คือต้องคัดแล้วคัดอีกนะคะ พี่น้องคือตอนที่ตัดนี่ก็คือคัดหนึ่งรอบไปแล้วนะคะ ตอนที่ตัดเนี่ยคือคัดเนี่ยกำลังคัดกำลังเล็งเลยนะคะ พี่น้องค่ะ บ่แม่นอ้อยแก่นะคะ พี่น้องบ่แม่นอ้อยแก่นี่คืออ้อยเข้า6เดือนเมื่อวันที่28นี่นะคะ อ้อยเพิ่งที่เข้า 6 เดือน เนี่ยค่ะ กะจริงๆ เราก็ยังบ่อยากเปิดขาย แต่ว่ากะพี่น้องให้ความสนใจเนาะค่ะ แล้วกะเรียกร้องเข้ามาหลาย เฮาก็อยากให้พี่น้องได้ไปปลูกคือกัน เฮาก็เลยต้องแบ่งปันให้พี่น้องไปปลูกนะคะ กะให้ไปงอกเงยอยู่กับพี่น้องนะคะ สร้างรายได้ให้พี่น้องต่อไปนะคะ เฮาสิสร้างมูลค่าให้อ้อยเฮา หรือเฮาสิลดมูลค่าของอ้อยเฮา อันนี้ขึ้นอยู่ที่วิธีการ ขึ้นอยู่ที่แล้วแต่พี่น้องแต่ละคนสิเอาไปเฮ็ดนะคะ แต่สำหรับ Rainumchok ชัยภูมิเองนี่บ่เน้นเฮ็ดหลายนะคะ พี่น้องค่ะ บ่เน้นเฮ็ดหลาย เน้นเฮ็ดกันเองนะคะ ในครอบครัวสี่ห้าคนนะคะ พี่น้อง โอ้ บ่พอห้าคนดอกค่ะ มีสี่คน มีตา มียาย แล้วก็มีผู้ถ่ายทำ แล้วก็มีผู้จัดการของเฮาเนี่ยแหละค่ะ ก็เน้นเฮ็ดกันเองนะคะ แบบพอเพียงค่ะ บ่เฮ็ดหลายนะคะ เนี่ยค่ะ พี่น้อง ในเรื่องลักษณะของท่อนพันธุ์นะคะ พี่น้อง คือคัดแล้วคัดอีกบ่ต้องห่วงค่ะ FC Rainumchok ชัยภูมิ เพิ่นสิรู้ดีนะคะ ว่า Rainumchok ชัยภูมิใส่พันธุ์อ้อย แต่ละสายพันธุ์ให้พี่น้องนั้นอายุอ้อยจั่งใดนะคะ ที่เฮาลงคลิปไปมันก็มีหลากหลายนะคะ พี่น้อง มันมีหลากหลาย พี่น้องก็เบิ่งดีๆ ว่าเฮาลงคลิปมื้อใดนะคะ เฮาเว้าในเรื่องของอีหยังนะคะ บ่ต้องห่วงในเรื่องของลักษณะพันธุ์อ้อยที่แก่นะคะ เพราะว่า Rainumchok ชัยภูมิกะคัดแล้วคัดอีกนะคะ พี่น้องขา บ่ต้องห่วงนะคะ ถ้าไว้ใจก็กดสั่งเข้ามาได้นะคะ ID Line 0913380288 นะคะ ถ้าเซฟเบอร์นี้กะสิขึ้นเบอร์โทรนะคะ พี่น้อง ขึ้นเบอร์ไลน์นะคะ พี่น้อง เบอร์เดียวกันนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันของ Rainumchok ชัยภูมิค่ะ ผู้ถ่ายทำกะสิเป็นคนตอบเองนะคะ ในส่วนของผู้จัดการไร่นี่เพิ่นบ่ค่อยได้ตอบหรอกค่ะ เพิ่นเข้าไร่อย่างเดียวนะคะ เพจนะคะ พี่น้อง กับเพจอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 จังหวัดชัยภูมินะคะ ในช้อปปี้ก็มีเด้อค่ะ ในช้อปปี้ก็สิ Rainumchok ชัยภูมินะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งลักษณะต้นอ้อยนะคะ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ พี่น้องคะ พอเฮาตัดออกหมดแล้ว กะต้องบำรุงตอเกาะตอนะคะ พี่น้อง ต้องบำรุงตอตอนะคะ ทำเป็นอ้อยตอนะคะ กะปลูกครั้งเดียวอะค่ะ พี่น้องคะ ปลูกอ้อยอะค่ะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ ไว้ตอได้หลายตอนะคะ พี่น้องคะ สำหรับทุกสายพันธุ์เลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นสุพรรณบุรี 50 หรือพันธุ์อื่นๆนะคะ สามารถไว้ตอได้ ลงทุนครั้งเดียวนะคะ พี่น้อง ปลูกอ้อยนะคะ คุ้มนะคะ ลงทุนครั้งเดียว ค่ะพี่น้อง ท่อนสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้คือที่เอาไปปลูกเองนะคะ ที่เพิ่นคัดออก นี่นะคะเบิ่งใกล้ๆนี่คือท่อนละ10 บาทนะคะก็จะได้ตั้งแต่2 ถึง 4 ข้อตานะคะพี่น้อง จับแบบสุ่มนะคะจับแบบสุ่ม แต่กับบ่แม่นว่าสุ่มลังหนึ่งที่ใส่2ตาเบิดนะคะลังหนึ่งที่ใส่4ตาเบิดกับบ่แม่นเด้ก็ต้องคะๆกันไปค่ะ ต้องคะๆกันไปนะคะ ซี่ให้มาเลือกว่าที่เอาซี่ตาจังซี่บ่ได้นะคะจังซี่บ่ได้ก็คือเฮาคะกันไปให้ทุกคนได้เท่าๆกันนะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียเปรียบกันเนาะค่ะกะคะๆไป อยากให้ได้กันทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องอ้อยพันธุ์นี่ ไม่แตกนะคะไม่แตกนี่คืออ้อย ที่เขา6 เดือนบ่พอในลักษณะของลำแตกเลยนะคะป้องแตกบ่มีนะคะ แล้วก็ให้น้ำสีสวยนะคะน้ำจะออกสีเขียวอมเหลืองๆ แต่ ใสนะคะพี่น้องใสสามารถเก็บไว้ได้หลายมื้อนะคะที่อุณหภูมิ เย็นจัดแล้วก็คงที่นะคะบ่แม่นว่ามื้อนี้มีมื้อนี้เย็นมื้อ สวยมาบ่เย็นแรงมาบ่เย็นจังซี่ก็เสียคือเก่านะคะน้ำอ้อยต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิที่คงที่นะคะ เย็นจัดและคงที่นะคะพี่น้องคะ นะคะ ศรีสำโรง1นะคะ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะสั่งได้เด้อค่ะสั่งได้นะคะสั่งเลยนะคะรีบสั่งนะคะเพราะว่ามีน้อยจริงๆนะคะตอนนี้กำลังเคลียร์ยอดจองเพื่อให้ คนที่จองไว้เพื่อนได้ทุกๆคนนะคะกำลังเคลียร์ยอดนะคะ กำลังเคลียร์ออเดอร์ คนที่จองไว้แล้วนะคะคนที่จองไว้แล้วก็ยืนยันข้อมูลกลับมาเด้อค่ะยืนยันข้อมูลกลับมาที่นี่ ตอบกลับไปนะคะเฝ้ายืนยันข้อมูลกลับมาเพราะว่าถ้าบ่ยืนยันข้อมูล Rainumchok ชัยภูมิกสิบ่มีการจัดส่งสินค้านะคะ จะไม่มีการจัดส่งสินค้านะคะถ้าไม่ยืนยันข้อมูลแต่ถ้ายืนยันข้อมูลแล้วก็กำลังเคลียร์ตามออเดอร์นะคะ กำลังเคลียร์ตามออเดอร์นะคะอาจจะช้าแน่นะคะเพราะว่าตักไปน้ำแล้วก็ส่งไปน้ำนะคะพี่น้องขา ถ้าพี่น้องนะคะได้รับอ้อยแล้วนะคะก็ให้พี่น้องนะคะเอาอ้อยแช่น้ำนะคะจาก2-3 ชั่วโมงหรือ1 คืนได้ไหม1 คืนได้นะคะเอาแช่น้ำจากน้อยนะคะให้อ้อยมัน คืนความสดชื่นนะคะพี่น้อง คืนความสดชื่นแล้วก็พี่น้องสิบ่มต่อกับบ่มได้บ่มจังใดวะติค่ะบ่มไหนพี่น้องเนี่ยค่ะเพราะเอาอันอ้อยแช่น้ำไว้แช่มิดเลยนะคะแช่ในกะละมังหรือแช่ในหยังกะซางพอพี่น้องแช่น้ำเสร็จแล้วก็ให้พี่น้องนะคะเอาอ้อยนังสะ มาใส่กระสอบแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะมาใส่กระสอบแบบนี้นะคะ ใส่กระสอบแบบนี้ก็ให้พี่น้องเอาไปตั้งไว้ในโฮมนะคะแล้วพี่น้องก็มัดปากถุงซะนะคะไปตั้งไว้ในโฮมจาก2 มื้อนะคะแล้วก็พี่น้องก็ต้องระวัง2 มื้อนั้นพี่น้องก็ต้องมาเบิ่งอ้อยน้ำว่าอ้อยพี่น้องอ่ะ มันแห้งบ่ล้ำมันแห้งบ่ถ้ามันแห้งก็ให้พี่น้อง หดน้ำนะคะหรือว่าฉีดน้ำใส่ให้มันเปียกเราก็ตั้งถิ่มไว้นะคะจาก2 คืนนะคะจาก2 คืนแล้วพี่น้องก็สิเอาไปปลูกก็ได้หรือว่าสิเอาไปช้ำก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องนะคะแล้วแต่สะดวกนะคะเนี่ยค่ะกระสอบก็เป็นกระสอบปุ๋ยกระสอบปานหาซื้อได้นะคะกระสอบน้ำตาลอีหยังกระซางนะคะอันนี้ก็คือ Rainumchok ชัยภูมิซื้อกระสอบมาใส่คือกันนะคะ ได้ใส่ของให้พี่น้องค่ะ นี่ละค่ะอย่าลืมค่ะพี่น้องค่ะกดติดตามให้น้ำค่ะช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมิ Rainumchok นะคะ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้นะคะพี่น้องค่ะพอกันไหมคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ